อันนี้เป็นร้านขายพิซซ่านะคะเพื่อนๆ พิซซ่า fried dough เหมือนปาท่องโก๋ฝรั่ง แต่ว่ามันเป็นแบบแผ่นๆกลมๆ เออเหมือนโรตี นี่ lobster นะคะ มาเมนต้องกิน lobster แต่ตอนนี้ปิดแล้ว
ลมแรงมากเลยน้องแพรหนาวตายแน่เลยลูก อันนี้ก็เป็น arcade
อ่าน Ferris wheel เห็นไหม Ferris wheel วู้ฮู้ ถึงทะเลแล้ว แต่หนาวมาก
สวยงามไหมคะ
มันคือที่ไหน
Turn left onto Main nine.
อู้เห็นไหม Ferris wheel
ไม่เอาป้ายออกเหรอ ไม่จ่าย One minute parking, ten minute parking.
อืม
Man, imagine what this place would look like if the coronavirus was not a thing.
Oh my god. อืมเพไคไหมนิตาลมแรงด้วยเพไคปะ Yeah, maybe. เย้ นี่กัจจ้า
อันนี้มัน out of season แล้วมันจบ season การท่องเที่ยวไปแล้ว ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เรามาจอดรถกันอยู่ที่นี่ Old Orchard Beach ก็ยังอยู่ในเขตเมนอยู่นะคะเพื่อนๆ เขตน้องแพรกับอนนท์เดินเข้าไปในร้านขายของที่ระลึก นี่นะคะ Old Orchard Beach ยังอยู่เมนอยู่นะคะเพื่อนๆ ขับรถวนไปแล้วหนึ่งรอบเมื่อกี้นี้ ส่วนมาก beach มันตรงทางเข้ามันจะเป็นที่ของเอกชนนะคะ เป็นเป็น private property คือมันเป็นแค่ทางเข้าแล้วก็ไปสุดอยู่ตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่สามารถเอารถเข้าไปจอดตรงนั้นได้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยว แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะหมด season ไปแล้วเหมือนกับว่าถ้าหน้าร้อน หน้าสปริงหน้าร้อนอย่างเงี้ยเขาก็จะมี Ferris wheel ก็คือ Ferris wheel เมืองไทยนี่ก็คือ คือ ชิงช้าสวรรค์ เออไอที่มันหมุนขึ้นข้างบนนะคะ ม้าหมุนมันจะหมุนอยู่กับพื้นเนาะแต่อันเนี้ยมันหมุนขึ้นข้างบนก็คือ นั่นแหละ ชิงช้าสวรรค์นะ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างปิดหมดแล้ว แต่ว่าอาหารเขายังขายอยู่นะ แล้วก็เป็น arcade arcade ก็ยังเปิดอยู่ไอ้ที่ว่าเป็นตู้เกมให้คนเข้าไปหยอดเหรียญเล่นเกมอะไรประมาณเนี้ย อันนี้รอน้องแพรกับอนนท์อยู่นะคะ เดินเข้าไปใน store ก็จอดรถอยู่แถว อันนี้เป็นร้านขายพิซซ่านะคะเพื่อนๆ พิซซ่า fried dough เหมือนปาท่องโก๋ฝรั่ง แต่ว่ามันเป็นแบบแผ่นๆกลมๆ เออเหมือนโรตี เหมือนโรตีแต่ว่าแป้งเหมือนปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็โรยน้ำตาลไอซิ่ง เราจะเดินรอข้ามถนน ถ้าหน้า summer ถ้าหน้าที่เขาเปิด season เปิดทุกอย่างไม่น่าจะยุ่งเนาะ โอ้ มีไอ้นี่ด้วยรถไฟ รถไฟแบบเหาะ ไม่ใช่ตีลังกานะ รถไฟที่เป็นรางของเล่นที่แบบสูงสูงข้างบนน่ะ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ก็รถไฟอะเนาะ ที่เป็นรถไฟของสวนสนุกน่ะ เออ พูดไม่ถูก อันนี้ lobster นะคะ มาเมนต้องกิน lobster แต่ตอนนี้ปิดแล้ว รางรถไฟ <laughs> ไม่ใช่รถไฟตีลังกานี้ รถไฟนู่น นี่เราก็กำลังเดินข้ามถนนไป ที่ชายหาดนะคะ นี่นะ มันเป็นสำหรับพวกเวลาที่นักท่องเที่ยวเข้ามาตอนหน้า summer หน้าสปริง แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งหมด season ไป คิดว่าเขาน่าจะเพิ่งปิดทุกอย่างไปไม่นานน่ะ เพราะว่าเนี่ยมันเพิ่งเข้าฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้ร่วงอะ แล้วก็โควิดด้วย คือไม่แน่ใจว่าช่วงโควิดปีนี้ที่ผ่านมานี่เขาเปิดหรือเปล่าเนาะ เราก็ไม่ใช่คนแถวนี้เนาะ เราก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก แต่เราดูสภาพแล้วน่ะ มันน่าจะยุ่งมาก ถ้าช่วงที่เขาเปิดทุกอย่างปกตินะคะ อืม เป็นสวนสนุกใหญ่เลยนะคะ ริมทะเลเลย เผื่อวันข้างหน้าเราจะพาลูกมาเที่ยวที่นี่นะคะ ในวันที่เหตุการณ์ปกติ ลมแรงมากเลย น้องแพรหนาวตายแน่เลยลูก อันนี้ก็เป็นอาร์เคดโอ้ นี่นะคะเพื่อนๆ นั่น Ferris wheel เห็นไหม Ferris wheel แล้วก็ข้างหลังนู้นเป็นรางรถไฟ ขายของ โห นึกภาพแล้วบรรยากาศมันน่าสนุกนะเนี่ย เวลาที่เขาเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเหตุการณ์ปกตินะ ที่ไม่เป็นโควิดนะคะเพื่อนๆ วู้ฮู้ ถึงทะเลแล้ว แต่หนาวมาก มาเล่นว่าวกันอีกแล้วนะคะ อืม ทะเลกว้าง สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเพื่อนๆ อืม วิวสวยมาก Oh my god เพื่อนๆคิดดูนะว่าถ้าสมมติเราขึ้นไปอยู่บน Ferris Wheel แล้วก็ดูวิวทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะคะ สวยงามเวอร์ เนี่ยนะคะเพื่อนๆเราไม่รู้ว่า ช่วงโควิดปีที่ผ่านมาเนี้ยไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่านะคะ แถวนี้แต่คือนึกถึงสภาพตอนที่เขาเปิดทำการปกตินะคะเพื่อนๆคิดดูว่าตรงนี้จะมีผู้คนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า คือบรรยากาศก็ดี แล้วก็มีสวนสนุกอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ติดริมทะเลติดริมทะเลนะคะ แล้วก็มีอาหารขาย และไอ้ที่อยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เป็นร้านอาหารด้วยเหมือนกัน เป็นแบบจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็สวยงาม โอ้ my god แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเราก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา เขาได้เปิดกิจการสวนสนุกหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่นั่นแหละค่ะ เราก็ keep this place in mind ก็คือหมายความว่าจะเก็บสถานที่นี้เอาไว้ใน plan แล้วนะคะว่าถ้ายังไงปีหน้าหรือปีถัดไปอาจจะต้องมาเช็คอีกทีนะคะ ว่าตอนที่เขาเปิดปกติแล้วมันจะเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆนนท์เล่นว่าว <laughs> โตงสอนให้นนท์เล่นว่าวใหญ่เลย คือนึกถึงในหนังฝรั่ง เวลาที่เขามีพวก งานถ่ายหนังฝรั่งออกแนวจะเก่าๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ อย่างเงี้ย ริมทะเล อุ้ยใช่เลยนะบรรยากาศหนังฝรั่ง เดินกลับไปขึ้นรถแล้วมั้งเขาหนาว Keep walking, keep walking. <laughs>
Oh, the people with metal metal detectors.
โอ้ยบอกแบบป้าน่าเอามาประชันกับเขา
Ah, I got a better one.
<laughs> นี่เขามาหาสมบัติกันนะคะ มาตรวจหาสมบัติกัน วันนี้เราจะเดินไป ใต้ร้านอาหารกันนะคะ ข้างบนมันน่าจะเป็นเหมือนที่ขายของอย่างเดียว คือเหมือนว่าขาย souvenir มันเป็นทางให้คนนักท่องเที่ยวเดินนะคะ ตอนหน้าที่มีนะตอนช่วงน้ำขึ้นน้ำก็น่าจะขึ้นมาถึงรอยเสานี้เห็นไหมเพื่อนๆ นี่ไง ท้ายสุดก็เป็นร้านอาหาร ตรงนี้สวยมากจริงๆเลยนะเพื่อนๆแบบ สวยมากเวอร์ คือแบบวันนี้สีท้องฟ้าก็สด ติดอย่างเดียวนะคะ หนาวมาก หนาวมากแล้วก็ไม่มีที่จะหลบลมด้วย เพราะว่ามันลมพัดตลอดเลย น้องแพรใส่ ขาแบบขาสามส่วนมาด้วยเนาะ แล้วก็บางๆ ก็เลยยิ่งหนาวใหญ่เลย โอเค ก็เลยบอกว่าโอเคน้องแพรเรามาหลบลมที่มันไกลๆลมหน่อย แล้วมานั่งตากแดดอยู่ เราก็เลยจะมานั่งกันตรงนี้นะคะ มีที่ให้นั่งหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เรามา stop by คือที่เรามาหยุดแวะกันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราก็ ไม่ได้ plan มาก่อนหรอก เปิดตามแผนที่ตาม จี พี เอส แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เผื่อถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวกันตรงนี้ ซึ่งเรากับครอบครัวก็จะมาอีกแน่นอนเลยในอนาคตนะคะ มาในวันที่เขาเปิดสวนสนุกเปิดทุกอย่างในแบบปกติที่ไม่ใช่เหมือนช่วงโควิดแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ หนาวมากแล้วน้องแพร
Bear left onto I ninety-five South toward Maine Turnpike South.
ดีนะเราไม่เจอฝนเลย
อันนี้เป็นร้านอาหารที่เรามานะคะ The York River Landing เหรอ The York River Landing อืม นี่เรามา ในร้านอาหาร
Right there.
Okay. All right. Thank you.
You're welcome. Enjoy.
Okay. Thank you.
Spicy lobster
This guy, you see? Oh, okay. His hair. He has like a little strand of hair out like that.
อะไรบ้าง
Bruh.
Yeah, see? He has like a strand of hair out like that.
อ๋อ
And he dresses like that sometimes.
มาถึง เมนยังไม่ได้กิน lobster เลยนะคะ แล้ววันนี้ lobster เขาก็หมด
You watched that like friggin' two years ago.
ด้วยเขาไม่มี lobster วันนี้นะคะ
Yeah, but So that's cool.
I don't think I have room to put this lobster in, so I'm just gonna.
Exotic butter.
ตรงนี้เป็น
How your steam clam?
hot tea ของเรา อันนี้เป็น steam clam อันนี้เป็น Cobb salad ของ
Good.
It's already like fifteen minutes.
เรา อันนี้เป็น
You pull that thing out อนนท์
clam chowder ของน้องแพรเป็น lobster roll เหรอ อันนิดเดียวเอง
กินหมดแล้วโอ้ยาวขนาดนี้ กินกันหมดแล้ว
It was like from here to here.
อ่ะ
เนาะ
ก็ size hot dog size นั่นแหละ
อืม
อืม
ไข่ต้มหอมมีไป
<laughs>
ไข่ต้ม กินได้หมดเลยเหรอเนี่ยทุกอย่างเลยเหรอไม่มีแบบ
กินได้ทุกอย่าง
เออเหรอ
ยกน้ำสลัดก็เป็น Apple Cider Vinegar กับพริกไทยเหรอ
อืมอืมไม่
ของป๊าป๊าอาหารว่าง
อาหารว่างนักกิน
อานนท์ชอบกิน อันนี้เป็นวิวข้างๆแม่น้ำนะคะ ชื่อแม่น้ำ York River ร้านอาหารก็งั้นๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้อวยว่าโอ๊ยมันอร่อยเลิศเลย มันอาจจะเป็นช่วงโควิดเขา limit เมนู คือมาถึงเมน ไม่ได้กิน lobster เมนเลยนะคะ มีแต่ <laughs> อยู่บอสตันแต่กิน lobster เมน <sighs> โอเค เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆริมแม่น้ำเลยนะคะ เดินลงมา น้ำมันก็แห้งไปบ้างเป็นเป็นขี้โคลนริมตลิ่ง เราคิดว่าร้านอาหารนี้เขาก็จะ popular เพราะว่าเขาอยู่ริมแม่น้ำนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ดูในเว็บไซต์เขารีวิวดีมากเลยนะ อันนี้มาใต้สะพาน อ๋อก็สวยงาม เนี่ยร้านอาหารเขามันมันเขาได้เปรียบตรงที่เขาอยู่ริมแม่น้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนอย่างเมืองไทยถ้าเป็นร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ เขาก็ได้เปรียบเรื่องวิวอะเนาะน้ำก็สีสวยนะคะเพื่อนๆ สีเขียวๆฟ้าๆ สวยงาม อืม วิวสวยอยู่ วิวได้ วิวได้ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบอสตันกันแล้วนะคะเพื่อนๆ จบแล้วทริปนี้ สอง วันสำหรับ Vacation on Columbus Day นะคะ ถ้ายังไงก็เอาไว้มาเจอกันใหม่ทริปหน้า คือเราจะหยุดแล้วก็ปิดร้านอีกทีก็ต้องเป็น Thanksgiving แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า Thanksgiving เป็นเทศกาลกิน เทศกาลที่จะต้องอยู่บ้านนะคะ กินอยู่ที่บ้าน เพราะว่า Thanksgiving ส่วนมากเขาก็จะปิด ที่เที่ยวปิดอากาศเย็นแล้ว แล้วก็ที่ช้อปปิ้งก็ปิดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนมาก Thanksgiving เนี่ยก็คือจะเป็นวันครอบครัวทำอาหารกินที่บ้านนะคะ ถ้ายังไงก็ลาไปก่อนวันนี้สำหรับทริปมาเมนนะคะ แล้วขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย